คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
มาแล้วค่ะ ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะ มาเจอเจอกับคุณครูโปโป้กันนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตานะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ
อืมช่วงนี้พี่นิตาดูเกมโชว์ของน้องๆอะค่ะ น้องๆเก่งมาก ตอบคำถามกันไวมากๆเลยแบบโอ้โหเก่งจังเลย บางคำถามที่เขาถามพี่นิตายังคิดติ๊กตอกติ๊กตอกในหัวเป็นอีคิวซังอยู่เลย น้องตอบแล้วแล้วตอบถูกด้วยเก่งจริงค่ะ
จริงๆอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความจำที่เป็นการจำในสิ่งที่เราได้เรียนไป
ค่ะ
นะครับ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องของความเข้าใจครับ มันไม่ได้แค่จำอย่างเดียวครับ
อืม
คือถ้าเป็นการจำเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกภาษาไทยสังคมที่เป็นการท่องจำได้นะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนความเข้าใจเนี่ยก็คือวิชาที่เป็นเรื่องของการคำนวณไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในระดับสูงก็อาจจะเป็นพวกฟิสิกส์เคมีพวกนี้ที่จะต้องอาศัยความเข้าใจในการคำนวณด้วย
อืม
นะครับ มันก็ไม่ได้หมายความว่าจำอย่างเดียวนะ เพราะนั้นวิชาที่เป็นคณิตศาสตร์นะครับ ในระดับสูงเนี่ยไม่ใช่วิชาท่องจำแต่การจำทำให้เราไปต่อยอดได้
ค่ะ อืม ก็จริง
นะครับผม คือถามว่าทำไมการจำแล้วทำให้เราไปต่อยอดได้ง่ายครับ อย่างเช่น ถามว่าถ้าเราจำสูตรคูณได้ แน่นอนครับ เวลาเราไปต่อยอดในเรื่องของการคูณตัวเลขที่มันสูงขึ้นเนี่ย หรือซับซ้อนขึ้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำได้ นะครับผม
ค่ะ
อ่ะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงนะครับ เรื่องของมาตราวัดอีกตัวหนึ่งที่เราได้พูดถึงกันไปนะครับ ก็คือมาตราวัดที่อยู่หลังสมุดนักเรียนของเรานั่นแหละนะครับ บางคนก็จะเรียกว่าเป็นสมุดลายไทย แต่ว่าบางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะทำเป็นสมุดของโรงเรียนเองเลย
อืม
ก็คือไปดูในเรื่องของพวกมาตราวัดต่างๆ พวกสูตรคูณอะไรเงี้ย ก็มาใส่แล้วก็ทำเป็นสมุดโรงเรียนของตัวเองก็มีเช่นเดียวกัน
จริง ค่ะ
นะครับผม อ่ะ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของมาตราชั่งน้ำหนักแบบเมตริกนะครับผม
อืม
นะครับ ก็คือเป็นการชั่งน้ำหนัก
ค่ะ
นะ อ่ะ ถามพี่นิตาก่อน คิดว่าเวลาชั่งน้ำหนักเนี่ย พี่นิตารู้สึกว่ามีหน่วยการวัดอะไรที่พี่นิตาคุ้นๆมั่ง
กรัม
กรัม
กิโลกรัม
กิโลกรัม
อ๋อ ตัน
ตัน
ได้ยินในข่าว มีอะไรอีกอะคะ ประมาณนี้ค่ะ
อืม ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับผม นะครับ เพราะนั้นมาตราชั่งน้ำหนักเนี่ยแบบเมตริกเนี่ยหน่วยที่เล็กที่สุดของเขาเลยก็คือจะคล้ายๆกับหน่วยการวัดระยะเลยครับ ก็คือเริ่มที่มิลลิ
อ
แต่ในที่นี้เรียกว่ามิลลิกรัมครับ
ืม <chuckles> ค่ะ
นะ มิลลิกรัมแสดงว่าเล็กกว่ากรัมเยอะเลย <laughs> นะครับผม
จริงค่ะ
อ่ะ โอเค ก็สิบมิลลิกรัมจะเท่ากับหนึ่งเซนติกรัม เราก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นเลยนะ
ค่ะ
ไอ้พวกนี้
ทำไมมีเซนติกรัม เคยได้ยินแต่เซนติเมตร
ก็เหมือนคราวที่แล้วครับสิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรเพราะนั้นอันนี้สิบมิลลิกรัมก็เท่ากับหนึ่งเซนติกรัม
อืม ค่ะ
นะครับอ่ะสิบเซนติกรัมจะเท่ากับหนึ่งเดซิกรัม นะครับจริงๆเราจะคุ้นกับคำว่ามิลลิกรัมกับเดซิกรัม
อืม ค่ะ
ในบางส่วนของการวัดที่เป็นการวัดแบบเล็กๆนะครับอ่ะหนึ่งเดซิกรัมใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่พูดไปสิบเดซิกรัมจะเท่ากับหนึ่งกรัม
<chuckles> กว่าจะถึง หนึ่ง กรัม
กว่าจะถึงหนึ่งกรัมนะครับก็คือสิบเดซิกรัมจะเท่ากับหนึ่งกรัมนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็สิบกรัมจะเท่ากับหนึ่งเตตากรัมนะครับสิบเตตากรัมจะเท่ากับหนึ่งเฮกโตกรัมแล้วก็สุดท้ายครับสิบเฮกโตกรัมจะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม
มีงง ๆ มาอีกแล้ว
นะครับอย่างที่บอกครับว่าหน่วยมาตรวัดของเขาเนี่ยเขาจะใช้วิธีการวัดเพิ่มขึ้นทีละสิบทีละสิบทีละสิบก็คือพูดง่ายๆครับทบขึ้นทีละสิบถามว่าทำไมถึงทบขึ้นทีละสิบครับเพราะการคูณด้วยเลขสิบเป็นเลขที่ค่อนข้างง่ายเขาก็เลยใช้วิธีการทบเพิ่มขึ้นทีละสิบทีละสิบมันจะได้เข้าใจง่ายเพราะฉะนั้นนะครับหน่วยที่เพิ่มขึ้นทีละสิบเนี่ยมันก็จะทำความเข้าใจได้ง่ายเพราะนั้นเวลาที่เราคิดจะเปลี่ยนหน่วยเนี่ยก็คือเราก็คูณเพิ่มทีละสิบทีละสิบทีละสิบขึ้นไปมันก็จะง่ายกว่านั่นเองนะครับผม
อืม ค่ะ
อ่าเพราะนั้นหน่วยที่เราจะคุ้นจริงๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นมิลลิกรัม
อืม
นะครับเดซิกรัมเนี่ยบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับแต่ว่าเดซิกรัมก็ยังใช้อยู่นะครับแล้วก็ตัวกรัมนะครับหนึ่งกรัมเนี่ยอันเนี้ยเราใช้กันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งกิโลกรัม
ค่ะ <chuckles>
เราก็จะเห็นว่าเหมือนหนึ่งกรัมเนี่ยกว่าจะไปเป็นกิโลกรัมเนี่ยมันก็คือผ่านไป สองสาม รอบก็คือ หนึ่งพัน กรัมจะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่ส่วนใหญ่ที่พวกเราพบเจอนะครับแต่ว่าบางหน่วยเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้ใช้
อืม
นั่นเองนะครับผม
แต่จริงๆที่คุณครูพูดมาไม่ค่อยมีคนใช้จริงๆนะคะ เตตะ <chuckles>
ใช่เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยก็คือเดี๋ยวพี่นิตาจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นตัวที่เราใช้กันบ่อยๆก็คือมิลลิ
อืม
นะครับมิลลิเนี่ยใช้บ่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นกรัมอันเนี้ยเราใช้บ่อยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกิโลกรัมอันเนี้ยจะเป็นหลักๆที่เรามักจะใช้งานกัน
อืม ค่ะ
นะครับส่วนไอ้ตัวอื่นเนี่ยก็แล้วแต่หน่วยการวัดครับสุดท้ายอ่ะมันอยู่ที่อุปกรณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาครับว่าใช้หน่วยวัดเป็นแบบไหนนะครับถ้าพินิตาลองสังเกตที่เครื่องชั่งกิโลพินิตาจะเห็นเลยว่าไอ้ตัวเครื่องชั่งกิโลเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งกิโลกรัมนะครับแล้วก็ค่อยๆย่อยมาเป็นกรัม
<chuckles> ค่ะ
นะครับอ่ะอันนี้มันก็จะเป็นรูปแบบของเขา นะครับ หรือว่าเครื่องชั่งที่เป็นจุดทศนิยมก็ทำนองเดียวกัน
อืม
เขาก็จะใช้ตัวหลักเนี่ยเป็นกิโลกรัม
อืม
แล้วก็จุดทศนิยมก็คือจะเป็นตัวที่ย่อยลงไปอีก
ค่ะ
นะครับผม อันนี้ก็เป็นมาตราชั่งน้ำหนักแบบเมตริกนะครับผมที่ได้เอามาพูดถึงกันในวันนี้นะ ก็อาจจะคุ้นชินบ้างไม่คุ้นชินบ้างนะครับ แต่ว่าก็ให้น้องๆได้เรียนรู้นะครับ จากความรู้ที่อยู่หลังปกสมุดของเรานั่นเองนะครับผม
เหมือนความรู้ก็เคลื่อนที่ไปกับเราด้วย แล้วก็บางทีถ้ามีสมุดอยู่เวลาทำโจทย์ต่างๆก็ช่วยด้วยเวลาจำไม่ได้ค่ะ <chuckles>
<laughs> นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับงานในบางประเภทเนี่ยเขามีเขียนเอาไว้เลยครับว่าอันนี้แปลงหน่วยแล้วเป็นเท่านี้เป็นเท่าไหร่ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันใช้หน่วยที่เป็นหน่วยของคนไทย แล้วก็ไปเทียบกับหน่วยที่เป็นสากล
ค่ะ
ก็อาจจะ
อืม
ค่อนข้างคิดยากนะครับ บางคนก็จะทำไว้เลย อันนั้นเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันในครั้งต่อๆไปแล้วกันนะครับ ว่ามีหน่วยไหนที่คนไทยมักจะเอามาใช้งานกันนะครับผม
ค่ะ แต่กำลังคิดว่าถ้าอย่างนี้สมมุติว่าคุณครูพูดว่าคนต่างชาตินานาชาติเขาไม่ใช้นิ้ว เวลาเราไปพูดหน่วยวัดที่เป็นนิ้วกับคนต่างชาติเขาก็ไม่เข้าใจสิคะ
ใช่ครับ ยกเว้นคนต่างชาติที่มาทำงานในไทย
เออ
เพราะว่าเขาต้องเรียนรู้ว่า อ๋อ นิ้วอะคืออะไร
แล้วอย่าง
ไม่ใช่นิ้วมือนะ
ค่ะ คือสายวัดตัวที่ใช้ในแบบว่าเวลาวัดหุ่น เอาไว้ตัดเสื้อผ้าหรือวัดว่าเรามีขนาดเอวเท่าไหร่อกเท่าไหร่แขนเท่าไหร่เนี่ยค่ะ มันมีเป็นเซนแล้วก็เป็นนิ้ว
อ่าใช่ครับ เซนติเมตรก็คือเป็นสากลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นิ้วเนี่ยก็จะเป็นหน่วยของคนไทย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยศาสตร์ในการสอนบางอย่างเนี่ยเขาจะใช้การวัดที่เป็นแบบคนไทยเป็นหลัก
อืม
นะครับ เวลาเขาพูดเขาก็จะพูดแบบนี้ว่าอ่ะผ้าสามนิ้วอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยต้องแปลงความหมายว่าสามนิ้ว เอ๊ะสามนิ้วมันจะเป็นเท่าไหร่กันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม
แต่ถ้าไปคุยกับต่างชาติไม่ได้นะครับ อันนี้
อาจจะงง
<laughs> ใช่ครับผม
ค่ะอ่ะ วันนี้ก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมอีกแล้วค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณครูโปโป้มากๆเลยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้